เจริญพร ท่านผู้มีจิตเมตตากรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2557 เป็นวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ของชาวไทย เราจึงได้มีขนบธรรมเนียมประเพณี ในการเสริมสิริมงคล เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่นี้ ด้วยการมาวัดมาทำบุญทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพบุรุษ ให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย แล้วก็เวลากลับบ้านไป ก็นำข้าวของไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ก็นำเอาข้าวของไปฝากไปให้ แล้วก็ไปขอพร ขอรดน้ำให้ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ นี่คือการเสริมสิริมงคลตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังกลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่สมควรแก่การบูชา เป็นมงคลอย่างยิ่งแก่ชีวิต บุคคลที่สมควรแก่การบูชาเคารพสักการะ ก็คือผู้มีพระคุณทั้งหลายนั่นเอง เช่นบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีแต่ให้ มีแต่สงเคราะห์ มีแต่ความเมตตา ต่อผู้น้อยอย่างพวกเรา พวกเราเมื่อมีเวลาว่าง ก็ควรที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชาด้วยข้าวของเงินทอง หรือด้วยความประพฤติที่ดี เช่นดูแลช่วยเหลือ ถ้าท่านอยู่ในสถานภาพที่ไม่สามารถดูแล ช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะเป็นการตอบแทนบุญคุณ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ที่เป็น ธรรมสำคัญ ของ คนดี คนดีหรือไม่ดีนี้ ให้มองที่ว่ามีความกตัญญู กตเวทีหรือไม่ ถ้าไม่มีความกตัญญูกตเวที ไม่คิดว่าควรจะถือเป็นคนดีได้ เพราะคนดีนี้ย่อมมีความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือที่มาของประเพณี ของการไปรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้เป็นธรรมเนียมที่ได้ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเอา ตัวอย่างของพระพุทธเจ้ามาเป็นแบบฉบับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาของท่าน ถึงแม้มารดาของท่านจะได้ เสียชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดในสวรรค์ พระพุทธเจ้าก็ยัง สามารถติดต่อ ผ่านทางกระแสจิต สามารถแสดงธรรมให้แสงสว่าง นำพาชีวิตของพระมารดา ให้ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน มีแสงสว่างนำทาง ที่จะพาให้ชีวิตไปสู่ จุดสูงสุด คือพระนิพพาน หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อันนี้เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีของพระพุทธเจ้า ต่อ ผู้บังเกิดเกล้าที่ได้สูญเสียชีวิตไปแล้ว พระองค์ทรงมีพลังจิตที่สามารถติดต่อกับดวงจิตดวงใจของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ และสามารถแสดงธรรมโปรด ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่คือ ความกตัญญูกตเวทีของพระพุทธเจ้า ที่มีต่อพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าต่อให้เราดูแลพ่อแม่ของเราให้ดีขนาดไหนก็ตาม เลี้ยงดูท่าน ให้ท่าน อยู่อย่างสุขอย่างสบาย ไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต บุญคุณของพ่อแม่ก็ยังชดใช้ไม่หมด ถ้าอยากจะชดใช้บุญคุณของพ่อแม่ให้หมด ก็ต้องสอนให้พ่อแม่ได้ปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เพราะถ้าได้เป็นพระโสดาบันแล้ว ก็จะไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป ปิดประตูอบายได้ ถึงแม้ว่าจะเคยทำบาปทำกรรมมามากน้อยเพียงไร พอได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็จะไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป อบายคือที่อยู่ของสัตว์โลกสี่ชนิดด้วยกัน คือ 1 เดรัจฉาน 2 เปรต 3 อสุรกาย และ 4 สัตว์นรก ถ้า มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันได้แล้ว อบายทั้งสี่นี้ก็จะไม่ต้องไปอีกต่อไป นี่คือวิธีทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ที่มีบุญคุณอย่างใหญ่หลวงให้หมดไปได้ ผู้ที่จะทดแทนบุญคุณแบบนี้ได้ ก็ต้องเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะว่าถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้า จะไม่มีธรรมะที่จะนำมาสอนให้แก่ผู้ฟังให้ได้บรรลุธรรมได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราอยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ให้ได้หลุดพ้นจากอบาย เราก็ต้องบวชกัน บวชแล้วก็มาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติ จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา พอเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะมีบารมี มีธรรมที่สามารถสั่งสอนให้บิดามารดา ได้หลุดพ้นจากอบายได้ นี่คือเหตุผลที่ชาวไทยเราจึงมีธรรมเนียมให้ลูกชายบวช เวลาอายุครบ20แล้ว เพราะเวลาบวชจะได้ศึกษาและปฏิบัติ ถ้ามีบุญเก่าอยู่ หรือมีบารมีเก่าอยู่ ก็อาจจะสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ พอเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะสามารถสอนให้พ่อแม่ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ ได้หลุดพ้นจากการไปเกิดในอบายได้ จึงมีธรรมเนียมเชื่อกันว่าการทดแทนบุญคุณของลูกชายที่ดีที่สุดก็คือการบวชเรียนนั่นเอง เพราะพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลือง ไปสู่สวรรค์ต่อไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ถึงแม้จะไม่ได้สอนให้พ่อแม่ ได้หลุดพ้นจากอบาย อย่างน้อยก็จะดึงให้พ่อแม่ได้เข้าวัดกัน เพราะเวลาลูกไปบวชอยู่ที่วัด พ่อแม่ก็จะ มีความคิดถึงมีความห่วงใย ก็จะมาเยี่ยมลูก ที่บวช ก็จะมาทำบุญอย่างที่มาทำกันในวันนี้ มีญาติโยมหลายท่านที่ปกติจะไม่ได้มาวัดนี้ ถ้าลูกชายไม่ได้บวช แต่พอลูกชายได้บวชแล้วก็เลย มีความศรัทธาอยากที่จะมาทำบุญอยากที่จะมาเยี่ยมลูกชาย แล้วก็มาฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็รักษาศีล ถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็ได้ไปสวรรค์แล้ว ถึงแม้ว่ายังไม่สามารถปิดอบายได้ ถ้ากรรมไม่หนัก ถ้าบุญที่ทำในภพนี้ชาตินี้ มีกำลังมากกว่าบาปกรรม ก็ยังสามารถไปเกิดในสวรรค์ได้ เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถปิดประตูอบายได้ เวลาใดที่บาปกรรมมีกำลังมากกว่าบุญที่ทำไว้ เวลานั้นบาปกรรมก็ยังสามารถดึงใจให้ลงไปสู่อบายได้ นี่คือวิธีทดแทนบุญคุณของลูกๆให้แก่บิดามารดา ผู้หญิงก็สมัยนี้ก็มาอยู่วัดได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บวชห่มผ้าเหลือง ก็ห่มผ้าขาวไปแทนก็ได้ เพราะว่าการปฏิบัตินี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย จะห่มเหลืองหรือห่มขาว ก็ปฏิบัติตาม ทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติเหมือนกัน ก็คือให้เจริญศีลสมาธิปัญญานี่เอง ถ้ามีการ เจริญศีลสมาธิปัญญา การปฏิบัติ เพื่อการหลุดพ้นจากอบายจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็ย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองหรือผ้าขาวที่ห่ม ไม่ได้อยู่ที่เพศว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย เหตุที่จะทำให้คนเราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้เป็นพระอรหันต์นั้น อยู่ที่การปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสสอนไว้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ เป็นนักบวชหรือไม่ได้เป็นนักบวช ถ้าสามารถปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาได้ ก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ในสมัยพระพุทธกาลจึง มีอริยสงสาวกทุกรูปแบบทุกเพศทุกวัย มีเณรเป็นอรหันต์ มีอุบาสิกาเป็นอรหันต์ มีอุบาสกเป็นอรหันต์ มีพระบรรพชิต มีนักบวชเป็นอรหันต์ มีได้ทุกแบบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบรรพชิตกัน เป็นนักบวชกัน เพราะนักบวชนี้จะมีเวลาที่จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาได้อย่างเต็มที่ ไม่มีภารกิจการงานอย่างอื่น มาดึงใจไป ทำให้เสียเวลากับการปฏิบัติ แต่ฆราวาสญาติโยมบางท่าน ผู้ที่มีบารมีอันแก่กล้า ได้บำเพ็ญบุญกุศล ได้เคยปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา มาในภพก่อนๆ พอมาเกิดก็สามารถที่จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาได้โดยที่ไม่ต้องไปบวช ก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นี่คือหัวใจ ของพระพุทธศาสนา อยู่ที่การปฏิบัติ ไม่ได้อยู่ที่เพศที่วัย ไม่ได้อยู่ที่สถานภาพว่าเป็นฆราวาสหรือเป็นนักบวช ถ้าผู้ใดสามารถปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ผู้นั้นก็จะสามารถ บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อย่างแน่นอน นี่คือ เรื่องของ การประพฤติตนเอง เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณ ให้แก่ผู้มีพระคุณ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติบูชา การบูชานี้มีอยู่สองลักษณะด้วยกัน คือหนึ่งอามิสบูชา สองปฏิบัติบูชา การบูชาทั้งสองรูปแบบนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการปฏิบัติบูชานี้แล เป็นการบูชาที่แท้จริง การ มีอามิสบูชานี้เป็นเพียงการแสดงความปรารถนาดี ความเคารพเท่านั้น เช่นเวลาที่เราไปรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างนี้เรียกว่าเป็นอามิสบูชา ยังไม่เกิดผลขึ้นมา พ่อแม่ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากอบายได้ ลูก ก็ยังไม่สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าอยากจะได้ผลจากการบูชาที่แท้จริง ก็ต้องบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา ก็คือ ต้อง บวชหรือต้องปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ถ้าปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาได้อย่างเต็มที่อย่างครบบริบูรณ์ ก็จะสามารถ บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ สามารถเอาธรรมะมาสั่งสอนให้พ่อแม่ได้หลุดพ้นจากอบายได้ นี่คือการบูชาที่แท้จริง คือบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา ถ้าได้ทำแล้วก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งแก่ชีวิต เป็นมงคลทั้งกับตนเอง และเป็นมงคลกับผู้อื่น ตนเองก็ได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด บิดามารดาผู้มีพระคุณก็ได้หลุดพ้นจากการไปเกิดในอบาย นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะคำนึงถึง อย่างน้อยที่สุดถ้าเรายังไม่สามารถเป็นนักบวชได้ เราก็อย่างน้อยควรจะมีศีล มีธรรมบ้าง เช่นวันธรรมดาก็ควรจะรักษาศีลห้าให้ได้ ศีลห้าก็มีอยู่ห้าข้อ คือละเว้นจากการฆ่าลักทรัพย์ประพฤติผิดประเวณี พูดปดเสพสุรายาเมา วันพระก็ควรจะถือศีลแปด เพิ่มศีลขึ้นมาอีก3ข้อ คือละเว้นจากการรับประทานอาหารหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว ละเว้นจากการหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย เช่นการดูมหรสพเครื่องบันเทิงต่างๆ ละเว้นจากการแต่งเนื้อแต่งตัวเสริมสวยความงาม ด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์วิจิตรพิสดาร ด้วยเครื่องสำอาง ด้วยทรงเผ้าทรงผม ที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ อันนี้ไม่ได้เป็นการเสริมสร้าง ความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต เป็นการเสริมสร้างความสวยงามให้แก่ร่างกาย ที่ไม่ใช่สาระสำคัญของเรา สาระสำคัญของเราอยู่ที่ใจของเรา คนเราควรจะสวยงามด้วยศีลธรรม ไม่ได้สวยงามด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ ด้วยเครื่องสำอาง ด้วยทรงเผ้าทรงผมหลากหลายหลากสีหลากแบบต่างๆ การกระทำเหล่านี้ไม่ได้ทำให้สวยงามขึ้นแต่อย่างใด คนเราสวยงามนั้นต้องสวยที่ศีล ก็คือต้องไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณี ไม่ พูดปดไม่เสพสุรายาเมา และข้อที่7ข้อที่8ก็คือต้องไม่หาความสุขจากการหลับนอนมากจนเกินไป วิธีที่จะไม่นอนมากเกินไปก็คือต้องนอนบนพื้นไม้บนพื้นแข็ง ปูด้วยผ้าปูด้วยเสื่อ อย่านอนบนฟูกหนาๆเตียงใหญ่ๆ เพราะจะนอนแล้วจะไม่อยากจะลุก เพราะว่ามันแสนสุขแสนสบาย แต่ความสุขที่ได้จากการหลับนอนนี้เป็นความสุขของหมูไม่ใช่เป็นความสุขของมนุษย์ของผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐนี้จะสุข ความสุขของผู้ประเสริฐก็คือความสุขที่ได้จากการทำใจให้สงบ ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงต่างๆ ถ้ามีความสุขจากการหลับนอนก็ไม่ต่างกับหมูหมูที่ชอบหลับชอบนอนชอบกิน อิ่มหมีพีมัน จิตใจนี้ก็จะเป็นเหมือนหมูไป ตายไปก็จะไปเกิดเป็นหมูต่อไป ไม่ได้ไปพระนิพพาน ถ้าอยากจะไปพระนิพพานต้องวันพระต้องหัดถือศีลแปดให้ได้ ศีลข้อที่3ก็ต้องเปลี่ยนจากการไม่ประพฤติผิดประเวณี ให้มาเปลี่ยนเป็นการไม่ร่วมหลับนอนกับใคร ให้ถือศีลพรหมจรรย์1วัน ละเว้นการหาความสุขจากการร่วมหลับนอน เพราะว่ามันก็ไม่ต่างจากการหาความสุขของเดรัจฉานดีๆนี่เอง เดรัจฉานเขาก็หาความสุขจากการร่วมหลับนอน ต่างตรงที่ว่าเดรัจฉานนี้เขาไม่มีคู่ที่แท้จริง เขาเจอใครที่ไหนเขาเกิดอารมณ์เมื่อไหร่เขาอยากจะร่วมหลับนอนกับใคร เขาก็ร่วมหลับนอน แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่มีศีลห้าก็จะต่างจากเดรัจฉานที่จะร่วมหลับนอนกับ คู่ครองของตนคือสามีหรือภรรยาของตนเท่านั้น จะไม่ไปร่วมหลับนอนกับผู้อื่น ถ้าอยากจะ รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ ก็ต้องรักษาศีลข้อ3นี้ให้ได้ แต่ถ้าอยากจะเลื่อนจากการเป็นมนุษย์ขึ้นเป็นพรหม ก็ต้อง ไม่ร่วมหลับนอนกับใคร เปลี่ยนศีลข้อ3ให้เป็นอพรหมจริยา คือศีลพรหมจรรย์ ศีลของพรหม อย่างท่านที่มาอยู่วัดแล้วมานุ่งขาวห่มขาวกัน มาถือศีลแปดกันนี้ ก็คือมีความตั้งใจที่จะไม่หาความสุขของมนุษย์ของเทวดา อยากจะหาความสุขของพรหม เพราะเป็นความสุขที่ละเอียดกว่า มีน้ำหนักมากกว่า เป็นความสุขมากกว่านั่นเอง ก็ต้องมาถือศีลแปดกัน เบื้องต้นก็มาถือศีลแปดในวันพระ เป็นการซ้อมไปก่อน เป็นการชิมไปก่อน พอทำแล้วพอได้รับผลก็จะติดอกติดใจ แล้วก็อยากจะรักษาศีลแปดให้มีเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะเพิ่มเป็น3วันเป็น5วัน และต่อไปก็จะรักษาทั้ง7วันได้ หรือถ้าอยากจะบวชก็จะบวชได้ บวชเป็นแม่ชีก็ได้ บวชเป็นพระภิกษุก็ได้ ถ้าบวชแล้วก็จะได้มีเวลาศึกษาปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา ได้อย่างเต็มที่ พอได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะได้ผลอย่างเต็มที่ เริ่มต้นจากการ มีศีลห้าก่อน การมีศีลห้านี้ก็จะรักษาสถานภาพของการเป็นมนุษย์ไว้ ถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ ใจก็จะเลื่อนลงไปสู่ขั้นของเดรัจฉาน ขั้นของเปรตต่อไป หรือถ้าหนักกว่านั้นก็ถึงขั้นนรกเลย แต่ถ้ารักษาศีลห้าไว้ได้ ก็ไม่ต้องไปเกิดในอบาย เพราะผู้ที่จะไปเกิดอบายนี้ต้องมี การกระทำบาปเป็นเหตุพาไปนั่นเอง แต่ถ้ารักษาศีลห้าได้ ก็ไม่มีการกระทำบาป บาปก็คือการฆ่า การลักทรัพย์ การประพฤติผิดประเวณี การพูดปด การเสพสุรายาเมา ถ้าไม่ได้ทำบาป ตายไปก็ไม่ต้องไปเกิดในอบาย เวลาตายนี้บุญกับบาปจะมาแย่ง ดวงวิญญาณของพวกเราไปกัน ถ้าบุญมีกำลังมากกว่า บุญก็จะดึงไปสวรรค์ ไปสวรรค์ชั้นเทพ ไปสวรรค์ชั้นพรหม หรือไปสวรรค์ชั้นพระอริยเจ้า แต่ถ้าบาปมีกำลังมากกว่าบุญ บาปก็จะดึงให้ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นเปรต เป็นอสุรกาย ไปตกนรก ดังนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะ ไป อบาย เราต้องพยายามรักษาศีลห้าไว้ให้ได้ วันธรรมดาก็รักษาศีลห้าไว้ พอวันพระก็รักษาศีลแปด เพื่อที่เราจะได้ยกระดับจิตใจ ของเราให้สูงขึ้นจากชั้นของมนุษย์ชั้นของเทพให้ขึ้นไปสู่ชั้นของพรหม แล้วถ้าเราเจริญปัญญาได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าปรงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ตัดกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลง ความอยากต่างๆได้ เราก็จะได้ไปเกิดเป็นพระอริย บุคคลขั้นต่างๆตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งคือขั้นพระโสดาบันขึ้นไปจนถึงขั้นพระอรหันต์ได้ นี่คือ ผลที่จะเกิดขึ้นจากการที่เรามา เสริมความเป็นสิริมงคล ด้วยการมาบูชาบุคคล ที่สมควรแก่การบูชา ด้วยการปฏิบัติบูชาอย่างที่ท่าน ได้มากระทำกันในวันนี้ มาทำทานมารักษาศีล มาฝึกนั่ง สมาธิ มาฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อให้เกิดปัญญา นี่คือวิธีเสริมสิริมงคลที่แท้จริง ที่มีผลที่แท้จริง ไม่เหมือนกับการ บูชาด้วยอามิสบูชา ที่จะไม่มีผล อะไรมากไปกว่าความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นในขณะที่ได้กระทำการบูชา เท่านั้น แต่จะไม่สามารถที่จะยกระดับจิตให้สูงขึ้นไปจนถึงขั้นสูงสุดได้ ถ้าอยากที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจให้เจริญก้าวหน้าเหมือนกับที่พระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ได้พิจารณาได้พัฒนากัน เราก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้การปฏิบัติบูชาเป็นเหตุพาให้เราไปสู่ การ พัฒนาที่สูงสุดได้ ดังนั้นขอให้พวกเราจง เน้นที่การปฏิบัติบูชา อามิสบูชาเราก็ทำไปตามกาลเทศะ เช่นวันนี้เราก็เอา น้ำไปขอรดน้ำขอพร เอาข้าวเอาของไปฝาก แต่การปฏิบัติบูชาเราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เราก็ต้องรักษาศีลให้ได้อย่างต่อเนื่อง ฝึกหัดนั่งทำสมาธิทำใจให้สงบให้ได้ แล้วฟังเทศน์ฟังธรรม ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ผลที่ดี ที่จะยกชีวิตจิตใจของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปตามลำดับต่อไป การแสดงก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติ ไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ